สามารถกดปุ๊บเนี่ยตอบสนองได้รวดเร็วกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะดีมากเลยคนใช้ เอส สิบ อย่างเราเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยฉันยังไม่ได้ซื้อ เอส ยี่สิบ เลยแต่แบบฉันได้ฟีเจอร์ระดับนี้เลยเหรอ สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek และนี่คือ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง สำหรับตัวนี้นะคะคุณผู้ชมมีการปล่อยอัปเดตให้กับ Galaxy เอส สิบ Series ในประเทศไทยซึ่งนดุดเนี่ยก็เป็นเครื่องไทยนะมีคนมาบอกว่ามันอัปเดตได้แล้ว <laughs> ก็เพิ่งได้มาแล้วก็ Note สิบ ได้เหมือนกันส่วน เอส เก้า กับ Note เก้า เนี่ยว่ากันว่าให้รอสักนิดหนึ่งอาจจะมานะแต่อาจจะมาช้าหน่อยเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของฟีเจอร์ของ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง รอบนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ minor change คุณผู้ชมหรือว่าเปลี่ยนกันแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ว่านดุดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยทำให้คนซื้อ เอส สิบ Series หรือว่า Note สิบ เนี่ยเชิดหน้าชูตาได้เลยว่าหนึ่งฉันไม่โดนทอดทิ้งสอง เอส ยี่สิบ รุ่นใหม่เหรอฮ่าฮ่าเอาไว้ก่อนก็ได้เพราะฉันยังอัปเดตได้อยู่มามาดูดีกว่ามีอะไรแปลกใหม่บ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สำหรับวันนี้อาจต้องใช้หน้านดุดนะคะผู้ชมเหตุผลว่าปกตินดุดจะใช้หน้าดาราเกาหลีก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวมันไปติดเรื่องลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะใช้หน้านดุดแล้วกันทนๆกันไปหน่อยแล้วกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ได้แค่นี้แหละปาลุยเลยแล้วกันเรื่องกล้องถ่ายภาพแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับกล้องถ่ายภาพรอบนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีมากเลยคนใช้ เอส สิบ อย่างเราเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยฉันยังไม่ได้ซื้อ เอส ยี่สิบ เลยแต่แบบฉันได้ฟีเจอร์ระดับนี้เลยเหรอ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างคุณผู้ชมเริ่มจากตัวแรกก่อนเราเรียกเขาว่า เอ อาร์ Zone คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเลื่อนไปที่คำว่าอื่นๆแล้วเลื่อนไปทางขวาสุดจะมี เอ อาร์ Zone ซึ่งก่อนที่จะอัปเดตเนี่ยเขาจะมีการแจ้งเอาไว้แล้วว่าการอัปเดตครั้งนี้จะทำให้ เอ อาร์ Emoji ทั้งหมดของคุณนั้นหายไปหมดเลยคุณต้องสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากกล้อง เอ อาร์ ก่อนนี่อันใหม่เลยล่าสุดเลยหากต้องการใช้ก็อ้าวเมื่อกี้ใช้ได้อยู่เลยนะเดี๋ยวไปอนุญาตก่อนตอนนี้ก็เรียบร้อยคุณผู้ชมสร้างเพื่อนอีโมจิใหม่เอาไว้เล่นด้วยเรามีแมสมีกระจกมีฉากอ๋อเปลี่ยนฉากได้อ๋อนี่คุณผู้ชมนี่มันเปลี่ยนฉากได้อ่าฉันกลายเป็นจระเข้ไปแล้วฮ่าฉันกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เออน่ารักดีคุณผู้ชมหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเฉพาะใบหน้าเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะโอ้มีอีโมจิของตัวของดิสนีย์ด้วยคราวที่แล้วก็มีนะมิกกี้เมาส์คราวรอบนี้ก็มาเหมือนกันวันนี้นั่นดูดุดหน้าสดนะบอกไว้ก่อนเลยเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่ะตอนนี้เรากำลังจะสร้างอีโมจิของเราขึ้นมานะคุณผู้ชมแหมมีการให้โหลดแพ็คพื้นฐานก่อนด้วยคือนดุดเนี่ยตั้งใจไม่เข้าอันนี้เลยนะเพื่อจะได้มากดดูพร้อมกับคุณผู้ชมเลยอันอื่นเนี่ยลองมาหมดแล้วยกเว้นอันนี้อันเดียวที่ยังไม่ได้ลองนะอันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะนี่ตั้งใจจริงๆจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าสำหรับอีโมจิของคุณเมื่อกี้เขาจะเราถ่ายรูปผู้ชมพอเราถ่ายรูปปุ๊บก็จะให้เราเลือกว่าเราเป็นเพศไหนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะทำการประมวลผลตะดืดเมื่อกี้เราเลือกตัวนี้ไปสาวน้อยผมสั้นออกมาเป็นอะไรเอ่ยเออจ้า เหมือนไหมเหมือนนดุดไหมเราก็เปลี่ยนทรงผมได้นะจริงๆนดุดต้องหน้าม้าสิเปลี่ยนสีเอาเนาะเออผมสีเทาๆก็เท่ดีเหมือนกันมีช่วงนึงนดุดใส่ผมสีเทาเลยนะหนวดเครา <laughs> จะใส่ทำไม เดี๋ยวตีเลยมีใบหน้ามีตานะเออน่ารักขึ้นเนาะคล้ายๆอะไรนะอะไรซีปาโต้อะไรที่หนูเคยเล่นมาก่อนนะเนี่ยแปลกดีคุณผู้ชมริมฝีปากเนี่ยวันนี้ปากหนูไม่แดงมันก็ไม่แดงตามเลยนะเออเออเข้าใจทำนะโอเคมีแต่งลูกตาแต่งเสื้อผ้านะเปลี่ยนเสื้อกันหน่อยมีด้านล่าง short pants แบบนี้ก็โอเคนะเอออย่างนี้โอเคแล้วแหละแต่ว่านะเครื่องแต่งกายโอ้มีหลากหลายเลยแต่จริงๆส่วนใหญ่น่าดูจะแต่งตัวประมาณนี้มากกว่าเนาะมีชุดว่ายน้ำก็เอาไปใส่ตัวของเราอย่างเงี้ยเหรอโอเคคุณผู้ชมเข้าใจแล้วดีไซน์เสื้อผ้าแล้วก็ไปใส่เออน่ารักดีเนาะมีอันนี้เหมือนเดิมเนาะ Picture Link Sticker นี่คืออะไร Picture Link คืออะไรเอ่ย อ๋อเขาคล้ายๆกับการสร้าง เอ อาร์ ขึ้นมาบนฉาก แล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปคุณผู้ชม มี Sticker เอ อาร์ Emoji โอเค เอ อาร์ Doodle ก็คือที่มันเป็นเส้นๆนะคุณผู้ชม โอเค โอเค เดี๋ยวเราพักตัวไว้แค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชม ไปดูอย่างอื่นกันบ้างสำหรับเรื่องกล้องอีกนะสำหรับเรื่องกล้องเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือเรื่องของการซูมคุณผู้ชมที่มีหน้าตาเนี่ยเหมือนกับ เอส ยี่สิบ Series แล้วก็คือมีตัว default มาให้เป็น สิบ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะ ten times four times two times อะไรก็ว่าไปหรืออะไรตรงนี้ก็สามารถปรับได้แล้วจากตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นตัว default ขึ้นมาใหม่ให้ อันนี้จะเหมือนตัว เอส ยี่สิบ แล้วโอเคไหมต่อมาเป็นโหมดที่พัฒนาขึ้นมาคุณผู้ชมนั่นก็คือโหมด Pro Video นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยโหมดวิดีโอของเราเนี่ยสามารถปรับค่า Pro ได้แล้ว เราก็สามารถตั้งค่า ไอ เอส โอ คุณผู้ชม Speed Shutter ต่างๆ โอ้นี่ยังปรับค่า F ได้เลย รุ่นนดุดยังปรับได้อยู่นะ แล้วก็มีอันนี้เป็นอ๋อแสงสีมาตรฐานปรับได้เลยจากตรงนี้คุณผู้ชมว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไง เออ เจ๋งเข้าท่าเข้าท่าอันนี้เป็น Pro Video คุณผู้ชมมาใหม่ แล้วก็ตัวที่ทำให้มาใหม่แล้วก็น่าสนใจมากคือ Custom Filter คุณผู้ชมจำกันได้หรือเปล่า การสร้างฟิลเตอร์ขึ้นมาจากรูปต้นแบบของเรา สมมุติเราชอบรูปของใครปุ๊บเราดึงรูปนั้นเนี่ยมาเป็นรูปต้นแบบแล้วก็สามารถทำงานใช้ฟิลเตอร์ต่างๆได้ สมมุติเราอยากใช้อันนี้ปุ๊บแล้วก็กดไปปุ๊บเขาทำการ create filter ให้กับเราปุ๊บนี่ออกมาเหมือนกันเลย fade fade จางๆออกมาเหมือนกันปุ๊บถ้าเราชอบปุ๊บเรากดบันทึกฟิลเตอร์แล้วก็เก็บฟิลเตอร์นี้เอาไว้ใช้ได้เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม อย่างนดุเนี่ยชอบรูป ไอ ยู รูปนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมนดุก็ไปดึงฟิลเตอร์มาว่าอ๋ออยากได้สีแบบประมาณนี้ปุ๊บเขาก็สร้างฟิลเตอร์สีมานี้ออกมาให้ อันนี้เป็นลูกเล่นที่โด่งดังมากๆใน เอส ยี่สิบ Series คุณผู้ชม มันก็ลงมาอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เออ เจ๋งไหมเออ มาใช้ได้เลย โหมดต่อมานะคุณผู้ชมก็คือโหมดของ Hyperlapse นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีโหมดกลางคืนให้ทำ Hyperlapse ด้วย ถ้าปิดของเขาเนี่ยจะมี Super Steady ให้เราเนี่ยได้ใช้ด้วยนะ ในโหมด Hyperlapse ก็คือภาพที่มันเอาภาพมาต่อกันยาวๆ แล้วก็เร็วๆคุณผู้ชมเหมือนวิดีโอแล้วมันเร่ง speed อะนะ อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มมานะคุณผู้ชมก็คือ Single Take นั่นเอง ตัวนี้ต้องบรรยายสรรพคุณไหมคุณผู้ชม Single Take ก็คือการถ่ายวิดีโอเราสักประมาณ แปดถึงสิบ วินาที หลังจากนั้นมันก็จะเก็บทุกอย่างมาเป็น moment ต่างๆ เช่นในงานวันเกิดของเราหรืออะไรแบบนี้เนี่ย ก็สมมุติว่าจังหวะเป่าเค้กปุ๊บมันเก็บมาให้ เมื่อเก็บทุกฟิลเตอร์ทุกรูปแบบ เดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูก่อนว่า เอส สิบ ตัวนี้มันจะมีอะไรที่แตกต่างจาก เอส ยี่สิบ บ้าง มาถึงอีกตัวที่เปลี่ยนแปลงไปนะคุณผู้ชมก็จะมีมุมเซลฟี่อัจฉริยะก็คือสลับเป็นเซลฟี่มุมกว้างโดยอัตโนมัติเมื่อมีบุคคลมากกว่าสองคน เมื่อมัน detect หน้าได้สองคนปุ๊บมันจะเปิดเป็นเลนส์มุมกว้างทันทีปกติมันก็กว้างอยู่แล้วก็จะคือกว้างขึ้นไปอีก แล้วก็มีกล้องหน้านะคุณผู้ชมตัวนี้มาใหม่เลย สามารถอัดแบบ โฟร์ เค หกสิบ ได้แล้วโอ้ย iPhone ก็ iPhone เถอะ ฉันอัดได้แล้วคุณผู้ชม แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ ก็อัดได้เช่นกัน สามารถอัดได้ทั้ง โฟร์ เค และ Full เอช ดี ส่วนตัวอย่างวิดีโอเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้คือกล้องหน้าแบบ หกสิบ เฟรมนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสีมัน ดูสีสันคือกล้องหน้า Samsung เนี่ยนะ ยังไงสีสันก็ดีมากนะดุดเนี่ยเอาไปทำ vlog ที่ต่างประเทศนะ ที่ญี่ปุ่น ที่อเมริกาที่อะไรเนี่ย ใช้ เอส สิบ Plus เครื่องเดียวของนดุดเนี่ยอยู่เลยนะ คือคุณผู้ชมดูสีอย่างเงี้ย ถ้าสีสันวิดีโอเป็นแบบนี้เราจำเป็นต้องไปซื้อกล้องมาอีกเปล่าไม่จำเป็นแล้ว คุณหยิบอันนี้อันเดียวนะ ต่อไมโครโฟนเนี่ยรุ่น เอส สิบ มีรูเสียบ สามจุดห้า เนี่ยคุณผู้ชมเสียบโพะเดินหน้าลุยอย่างเดียว จะย้อนแสงจะอะไรก็สีดีมาก ผิวพรรณดีมาก อันนี้แบบ โฟร์ เค คุณผู้ชม อันนี้แบบ Full เอช ดี เดี๋ยวดู Full เอช ดี กันอีกรอบหนึ่งไม่ว่าคุณจะอัดแบบ Full เอช ดี หรือแบบ โฟร์ เค ก็ตามแต่เนี่ย กล้อง Samsung เอาอยู่หมด อัดได้แบบ หกสิบ เฟรม แล้วก็ดีมากๆด้วยคุณผู้ชม ใครไม่เคยใช้เนี่ยไม่เข้าใจหรอกว่าคือถือ Samsung เครื่องเดียวมันมันทำประโยชน์ได้เยอะมากจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยเนียนๆและสีสันดูดิอย่างดีเลยอะ โอเคนะ อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามานะคุณผู้ชมก็คือโหมด Burst Shot นั่นเอง ปกติ Burst Shot เราต้องกดค้างไว้เพื่อ Burst Shot คุณผู้ชม แต่รอบนี้เราใช้วิธีลากลงมาแบบนี้ แล้วเร็วด้วย คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเมื่อกี้นั่นดูถ่ายไปแล้วกี่รูป ปืดยิงเป็นปืนกลเลย เร็วกว่าสามารถกดปุ๊บเนี่ยตอบสนองได้รวดเร็วกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะ ใครที่เป็นสาวกที่ชอบกระโดดถ่ายภาพนะ เรายิง burst shot เข้าไปตั้งแต่ก่อนเขากระโดดยันเขากระโดดเสร็จเลยนะ ก็สามารถทำได้จากตรงนี้เช่นกันดีมากๆ รักเลย อันนี้รักเลย ต่อมาก็จะเป็นส่วนของที่เป็น Quick นะคุณผู้ชม Quick Share กับ Music Share อันนี้เนี่ยถูกโปรโมทในตัว เอส ยี่สิบ Series ไว้ แล้วก็ยังไม่มาด้วย เรามาก่อน <laughs> เรามาก่อน Quick Share คืออะไรคุณผู้ชม Quick Share ก็คืออนุญาตให้ผู้คนในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยสามารถส่งไฟล์ต่างๆเนี่ยให้กับตัวเราได้ โดยบุคคลนั้นเนี่ยสามารถส่งไฟล์ได้ก็ต่อเมื่อหน้าจอของคุณเปิดอยู่เท่านั้นนะใครจะแชร์กับคุณได้บ้าง คุณจะเอาคนเฉพาะที่อยู่ใน Samsung Social ก็ได้ หรือว่าทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งเจ้า Quick Share ตัวนี้นะคุณผู้ชมจะเป็นการส่งไฟล์เนี่ยผ่านตัวของ Wi-Fi Direct แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ได้เฉพาะกับ Samsung เท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาที่ถูกโปรโมทเยอะที่สุดเลยก็คือ Music Share นะคุณผู้ชม Music Share คืออะไร Music Share ก็คือการที่ทำให้เพื่อนของคุณเนี่ยเล่นเพลงบนลำโพงบลูทูธของคุณ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยณดุดต่อเข้ากับลำโพงบลูทูธอยู่ สมมติอันนี้คือลำโพง อันนี้คือณดุด อ่าเพื่อนอยากจะให้เสียงออกลำโพงไม่ต้อง disconnect ของเราต่อเข้ามาที่เราเลยคุณผู้ชมแล้วมันก็จะสามารถไปออกลำโพงอันนั้นได้แต่ว่าเงื่อนไขก็คือว่า Android ที่จะใช้ได้เนี่ยต้องเป็น Android เวอร์ชันสิบ เท่านั้นนะคุณผู้ชมย้ำว่าเท่านั้น only เลยและอาจจะต้องเป็น Samsung เท่านั้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือ Android เวอร์ชันสิบ แน่ๆโอเคไหมสองอันนี้เนี่ยถือว่าตัว Samsung เอส ยี่สิบ Series เนี่ยยังไม่มาคุณผู้ชมทางด้านของ เอส สิบ แล้วก็ Note สิบ ได้ก่อน Quick Share แล้วก็ Music Share ชื่นใจจริงๆมาถึงหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือตัวของคีย์บอร์ดนั่นเองแล้วดูทำการทดสอบไปก่อนหน้านี้แล้วคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังสำหรับคีย์บอร์ดของ Samsung รอบนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไรบ้างคุณผู้ชมมาดูกันสำหรับคีย์บอร์ดรอบนี้สมมุติเราดูพิมพ์คำว่า test ลงไปแล้วนดุดแบบว่าอยากจะ undo มันนดุดเพียงแค่เอาสองนิ้วเนี่ยปรับไปทางซ้ายคุณผู้ชมหายปรับไปทางขวาปุ๊บเนี่ย text ที่เราพิมพ์เมื่อกี้จะกลับมาเลยทันทีอ้าปรบมือสิรอกันอยู่เจ๋งนะดังนั้นเราก็เจ๋งมากแต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือว่ากดปุ่มสามจุดอันนี้คุณผู้ชมและไปที่คำว่าแปลอันนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ประโยคที่เราต้องการจะแปลเป็นบางประโยคหรือว่าจะอะไรก็ตามแต่ของเราเนี่ยแปลได้เลยโดยที่ตอนแรกเนี่ยหลังจากที่เรากดเข้าไปเขาจะให้เลือกซอสคุณผู้ชมว่าเราจะเลือกแปลงด้วยระบบของอะไรนดุดเลือกของ Google ไปแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเหมือนจะแวบๆว่าเป็น Spotify คุณผู้ชม Spotify มีแปลด้วยเหรอนี่นดุดก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่นดุดเลือก Google ไปคราวนี้เราจะเลือกแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเราก็เขียนว่า today the weather is hot เขียนผิดหมดเลย เราต้องก้มตัวลงไปพิมพ์คุณผู้ชมมันเลยยากจุดปุ๊บเสร็จปุ๊บใช่ไหมคุณผู้ชมก็กดคำว่าเรียบร้อยระบบจะทำการแปลให้เราทันทีนี่ง่ายไหมคราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นก็ทำได้อีกนะมีภาษาเยอะแยะเลยคุณผู้ชมคาตาลันก็มีภาษากาตาล็อกก็มีเหมือนกันนะกาตาล็อกเหมือนจะเป็นฟิลิปปินส์ใช่ไหมคุณผู้ชมมีมองโกเลียลาตินต่างๆมากมายแล้วก็สามารถปรับได้นะมีเวียดนามมีเกาหลีมีอะไรเงี้ยเราก็เลือกใช้จากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะอืมเป็นไงเจ๋งไหมกูดตืดแล้วกดเรียบร้อยมันก็ขึ้นอยู่ข้างบนเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมเรียบร้อยนะคราวนี้เราไปที่ส่วนอื่นต่อแล้วกันก็คือการตั้งค่านะคุณผู้ชมตรงนี้เราสามารถปรับสไตล์รูปแบบเนี่ยได้สี่แบบนะอันนี้นดุดไม่แน่ใจว่าแบบเดิมมันปรับได้สี่แบบหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะเพราะนดุดก็ไม่ได้มีเครื่องอีกเครื่องนึงไว้เช็คแล้วก็จะปรับคีย์บอร์ดได้ทั้งหมดสี่รูปแบบยังไม่พอคุณผู้ชมคีย์บอร์ดยังไม่จบนี่คีย์บอร์ดอย่างเดียวนะคีย์บอร์ดของเรายังทำอะไรได้อีกคุณผู้ชมเราสามารถที่จะค้นหาตัวของอีโมจิได้ด้วยนะอย่างเช่นเรากดปุ่มนี้ตรึดพอเรากดอีโมจิเนี่ยเรากดจากตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็กดสติ๊กเกอร์เนี่ยเราก็สามารถจะกดจากตรงนี้ได้นดุดไม่ค่อยได้ใช้หรอกมีไฟล์ GIF ก็ใช้จากตรงนี้เรากดปุ่มนี้คุณผู้ชมสามจุดปุ๊บแล้วไปที่คำว่าค้นหาหลังจากนั้นเนี่ยนดุดลองค้นหาคำว่า happy ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นอีโมจิมาให้นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังขึ้นรูปต่างๆที่เขาคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับ happy เนี่ยขึ้นมาให้กับเราด้วยนั่นเองนะจากนั้นก็ยังไปที่ Netflix ก็ยังสามารถ search ได้ด้วยแต่ว่าคืนนี้ดุดไม่ได้ล็อกอิน Netflix เอาไว้นะแล้วก็มีตัวบุคคลที่ชื่อ Happy มีหรือเปล่ามีรูปต่างๆที่จะขึ้นมา คือมันเจ๋งมากๆเลยคุณผู้ชมก็คือมันสามารถที่จะเป็นลูกเล่นที่ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นในระหว่างการพิมพ์ได้ แล้วก็มีตัวหนึ่งคุณผู้ชมคือ Samsung Pass ที่ใส่เข้ามาคุณผู้ชมมีปรับขนาดแป้นพิมพ์แล้วก็การแก้ไขข้อความนะอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่รู้ว่าเออมันเปลี่ยนแปลงก็ต้องมาบอกกันนั้นวันนี้ก็ได้สามารถได้ภาษาญี่ปุ่นโดยที่เราแบบไม่ต้องไปแวบเข้า Google แล้วเราก็ใช้คีย์บอร์ดเนี่ยลิงก์เข้ากับ Google แทนอ่าเข้าใจเรื่องเอ่ยมาเรื่องท้ายๆแล้วคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นแค่ minor change เนาะสำหรับการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก็คือเวลาเรากด Recent App ปุ๊บเนี่ยกดปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเลือกตรงนี้ซึ่งเขาบอกว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะขึ้นทางด้านล่างนั้นหนุ่ยก็จำไม่ค่อยจะได้แล้วคุณผู้ชมมันนานเหลือเกินตัวแกลเลอรี่คุณผู้ชมเขาจะปรับให้เหมือนตัวของ เอส ยี่สิบ Series ก็คือเราสามารถที่จะค้นหานั่นค้นหานี่จัดเป็นหมวดหมู่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอันนี้ก็อยู่ที่เราจะทำการจัดการแล้วก็ค่อยๆเล่นไปก็แล้วกันสำหรับตัวแกลเลอรี่นะตัวนี้ก็จะมีถังขยะก็กดจากตรงนี้เหมือนเดิมคุณผู้ชมสร้างเรื่องราว story จากตรงนี้อันนี้นะคุณผู้ชมก็จะมีแบบเหมือนเขาแยกมาให้เนี่ยชุดเสื้อและกางเกงตุ๊กตาถ้วยทีวีที่ชาร์จนาฬิกาบุคคลเหมือน เอ ไอ เขาคิดหมดเลยคุณผู้ชมว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็จัดสรรแยกเอาไว้ให้สมมุติเราดูกดผักปุ๊บมันบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือผักมาดูซิว่ามันเป็นผักไหม ผัก อันนี้ผัก อันนี้ก็มีใบไม้ ใบไม้ <laughs> ห้องนอนเป็นผักไม่ได้มีบางอันหลุดมาอันนี้เป็นหัวหอม <laughs> อันนี้เป็นองุ่นใช่ไหม มีไฟมีหญ้ามีอะไรแบบนี้ อันนี้ร้อนอันนี้เป็นผักได้ด้วยเหรอ โอเคคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องราวของแกลเลอรี่ที่มีการปรับเปลี่ยนไปนั่นเองนะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมในการปรับเปลี่ยนที่นดุดพอจะคิดว่ามันสำคัญก็คือเราสามารถที่จะ resize ของ image ได้ง่ายขึ้นคุณผู้ชมก็คือเข้าไปที่ edit photo ปุ๊บจากนั้นเรากดสามจุดปุ๊บเราสามารถปรับขนาดรูปภาพคุณผู้ชมว่าจะให้ภาพตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูความละเอียดตามนี้เลยคุณผู้ชมถ้าพูดน่าจะยาวก็คือสามารถปรับรูปภาพหรือว่า resize รูปภาพได้จากในแกลเลอรี่เลยนั่นเองคุณผู้ชมและนี่คือ Samsung One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง คุณผู้ชมดีใจกับคนที่ใช้ เอส สิบ แล้วก็ Note สิบ ด้วยนะจ๊ะอ่าเราก็มีการได้หลายๆอย่างที่ทางด้านของรุ่นพี่เนี่ยยังไม่มาด้วยแต่เดี๋ยวรุ่นพี่เนี่ยมาแน่อยู่แล้วไม่มีทางไม่มาส่วนใครใช้ เอส เก้า กับ Note เก้า เนี่ยรอลุ้นกันนะว่าจะมาเมื่อไหร่หรือจะมาไหมแต่เหมือนครั้งนี้ดูอ่านข่าวมาว่าเหมือนมันจะมานะวันนี้ก็ดีใจแดนคนใช้ เอส สิบ และ Note สิบ Series ด้วยคุณผู้ชมสำหรับวันนี้รายการ StepGeek ของเราล่ำลาไปแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย